สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจกูอีแฉ ได้กูจัดให้ ได้โพสต์คลิปวิดีโอระบุว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีหลักฐานบางอย่าง ข้อมูลก็ไม่อาจนำมาแถลงหรือเปิดเผยได้ แต่ที่แน่ๆ จำลองภาพ ชุด และการเดินเหินคล้ายไอ้พลหมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า หลายคนที่ติดตามข่าวน้องชมพู่มาตั้งแต่แรกๆจะทราบดีว่า มีข่าวช่วงหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ได้นำหลักฐานเป็นกล้องหน้ารถ ของน้าเสริม น้าเขย หรือน้าเสริมสุขพันธ์ไปตรวจสอบ อย่างไรก็ตามคาดว่าเร็วๆนี้จะมีความชัดเจนของคดีมากขึ้น สังคมจะได้กระจ่างครับ เนื่องจากคดีเริ่มบานปลายไปมาก กรณี ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ การเมือง ประจำมหาวิทยาลัยเกียวโตได้โพสต์เฟซบุ๊กอ้างว่า มีสสพรรคพลังประชารัฐ ไปนั่งกินข้าวกับลุงพล ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีตรวจสอบเรื่องนี้พบว่าจริงๆแล้วคือนายบุญชนะ ปานประภา ปรึกษากมธ.และผู้ช่วยนายปัญญาจีนาคำสส แม่ฮ่องสอน พรรคพลังประชารัฐ ล่าสุด วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายบุญชนะ เล่าให้ฟังว่าส่วนตัวรู้จักกับทนายสมเกียรติที่ทำคดีบุกรุกที่ป่าให้กับลุงพลตั้งแต่แรกอยู่แล้วและวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทนายสมเกียรติพานายชัยพลเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อเตรียมเข้ามอบตัวกับตำรวจปทส คดีวังพญานาค ลุกที่ป่าในเช้าวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บก.ปทส เมื่อตนมาถึงกรุงเทพมหานครทนายสมเกียรติจึงโทรศัพท์มาชวนไปทานข้าว ย่านรามอินทรา โดยตนได้เข้าไปนั่งทานที่ร้านกับทนายสมเกียรติก่อนที่นายชัยพลจะเดินทางเข้ามาพร้อมกับเหล่ายูทูบเบอร์ ซึ่งยืนยันว่าตนไม่ได้รู้จักกับนายชัยพลเป็นการส่วนตัว และวันนั้นก็เป็นการกินข้าวตามปกติไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ โดยทนายสมเกียรติได้ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องที่นายชัยพล ถูกสื่อมวลชนคุกคามในช่วงที่ผ่านมาตนจึงติดต่อไปยังนายศิระ เพื่อให้นายชัยพล เข้ายื่นหนังสือได้หรือไม่ โดยนายศิระก็ได้อนุญาตให้เข้ายื่นหนังสือได้ อีกทั้งภายในวันนั้นเป็นการรับประทานอาหารตามปกติไม่ได้มีการเจรจาเรื่องใดๆเป็นพิเศษ ภาพเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนยืนยันว่าไม่มีสสจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมรับประทานอาหาร ไม่มีการวิ่งเต้นคดีให้กับนายชัยพล อย่างไรก็ตามในวันดังกล่าวได้นั่งรับประทานอาหารและพูดคุยสารทุกข์สุขดิบทั่วไประยะเวลา รับประทานอาหารตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ส่วนคนถ่ายภาพนั้นก็เป็นกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ติดตามลุงพล โดยได้มีการถ่ายภาพก่อนจะแยกย้ายกันกลับและออกจากร้านอาหารไป นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มออกมาชี้แจงผ่านกลุ่มไลน์สื่อมวลชนว่านี่คือภาพถ่ายที่ประวินลง อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพไม่มีสสพรรคพลังประชารัฐอยู่เลย ภาพนี้ถ่ายเดือนเมษายนจริงๆเป็นการไปกินข้าวของทนายสมเกียรติพาลุงพลไปที่สำนักงานกฎหมายสำนักงานหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองการที่ลุงจะถูกหมายจับเราไม่ได้คาดการมาก่อนล่วงหน้าขนาดนั้น การที่พบกรรมาธิการวันที่ผมไปกกอก เพิ่งจะได้นัดหมายในวันนั้น เรามาต่อกันที่ฝั่งทางชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ฝั่งทนายอบรมสั่งสอนแล้วแปลว่าอะไรมันก็แปลกันง่ายๆว่า ถ้าหากยังหลง ไม่ลืมหูลืมตากันแบบนี้ หายนะ จะมาเยือนทนายน่ะพูดไม่ผิดหรอกเพียงแต่พูดช้าเกินไป ผมขอถามคุณทนายหน่อยเถอะว่า ก่อนที่คุณจะตัดสินใจมาประกันตัวให้ลูกความของคุณตั้งแต่ครั้งแรกเลยนั้น คุณไม่รู้จักชื่อเสียง ภูมิหลัง ลูกความคุณเลยเหรอ คุณไม่รู้ถึงอิทธิฤทธิ์ อิทธิเดช ที่ผ่านมานั้นว่า ลูกความคุณสนอง ตอบแทนกับผู้มีพระคุณอย่างไรบ้าง นี่ยิ่งกว่าลิงหลอกเจ้าอีกนะครับ หรือว่าคุณทนายก็ขอแค่ให้มีเงินจ้าง ก็รับว่าความให้ นี่ชื่อเสียง ลูกความคุณน่ะ มันดังไกลถึงต่างประเทศเลยนะ แต่เอาล่ะ ในเมื่อคุณทนายได้ออกมากรุณาอบรมสั่งสอน ลูกความของคุณแล้ว ผมก็อยากจะบอกว่า ยากมากครับ ที่คนอย่างลูกความคุณจะสำนึก เพราะคนถ้ามีจิตสำนึกที่ดี จะไม่พฤติกรรมปฏิบัติตนเยี่ยงนี้ อย่างว่าคนเราไม่เคยมีอะไรมาก่อน พอจังหวะชีวิตเปลี่ยนไป มีทุกอย่าง ชนิดที่ไม่ต้องทำงาน ก็มีกิน มีใช้อย่างสบาย คุณทนายเคยเห็น คนที่ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง แต่มีกระตัง จ้างทนายต่อสู้ทุกคดี มีไหมครับ ตั้งแต่คุณถือตัวทนาย คุณเคยเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้บ้างไหมครับ ถามหน่อย รวยขนาดไหนเหรอ ก็ขนาดมีรปภ.หน้าบ้านเป็นตับ คอยรายงานความเคลื่อนไหว คงถามผมว่า ทำไมไปเรียกพวกนั้นว่ารปภ.ก็ต้องตอบว่า ตอบตามที่เห็นครับ ถ้าเป็นยูทูบเบอร์แท้ๆ เขาจะตั้งกล้อง ก็เฉพาะมีคอนเทนต์ให้นำเสนอเท่านั้น นอกเหนือจากนี้ เป็นได้แค่รปภ.เฝ้าบ้าน ดีนะที่ผมไม่เรียกยามก็บุญแล้ว หรือคุณทนายว่าไม่จริง สนุกจะตายครับ ใช้เงินชาวบ้านโดยที่ตนเองไม่ได้เอาหยาดเหงื่อแรงงานของตนเองเข้าแลกมาบางครั้งเวรกรรม อาจจะไม่ตกแก่ผู้กระทำโดยตรง แต่มันจะไปสนองแก่คนในครอบครัวแทน เอ ครูบาอาจารย์ของลูกความคุณไม่เคยเทศให้ฟังเลยหรือ กับเรื่องแบบนี้ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า พูดได้ถูกใจมากค่ะ อยากดังหรืออยากเอาชนะทนายด้วยกัน หรือเงินอย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละ เฮ้อ เวรกรรม คิดนานไหม เขียนได้ดีขนาดนี้ คิดไปเขียนไปครับ ราวสิบนาที ผมพิมพ์ช้าครับ ค่อยๆพิมพ์ไป เกราะกระแสลูกความหน่อยนึง พอเห็นท่าไม่ดี ก็จระเข้ฟาดหางเข้าให้ แตกหักก่อนที่จะเสียเครดิตยับเยินเหมือนทนายอีก พูดแบบนี้เดี๋ยวก็อายกันตายสิ เก๋าค่ะ พวกนี้ด้านได้อายอด ที่ผ่านมาไม่เชื่อหรอกว่า ไม่เคยติดตามประวัติลูกความมาก่อน แต่ทำเป็นไม่รับรู้ เพราะหวังเกาะตั้งแต่แรกแล้ว